สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาไปลง นะเป็นบันทึกเหมือนเดิมนะครับ ลง แชทเทอร์บ็อกซ์ นะครับ เป็นเป้าหมายพิเศษเนี่ย ก็จะทำให้ได้ 9 หลอดนะครับในทีมเดิมเลยนะครับ เป็นทีม meta ครับ เริ่มกันเลยนะครับ ไป <coughs> ก็ แชทเทอร์บ็อกซ์ ผมจะ manual เล็งเอง แต่ว่า skill เนี่ยจะปล่อยให้ตัวละคร auto ไปเลยนะครับ อันนี้หลบก่อน คุมมาแล้ว แล้วก็ผมจะยิงไหล่ที่ไหล่ก่อนนะ
皆の衆、
เปิดเลยอันนี้จะเล็งประมาณตรงกลางให้เก็บ
心ゆくまで楽しむがよい。
missile ที่มันยิงออกมาจากหลังนะครับ ห้ามระเบิดหัวอันนี้เก็บ เอ้ย โดนเด็ก <laughs> ยิงวงแดงไม่โดนเฉย ห้ามยิงหัวนะครับ เพราะว่า ถ้าหัวแตกเนี่ย มันจะโมโห
皆の衆、心ゆくまで楽しむがよい。
และเมื่อมันโมโหนะครับ มันจะระเบิดเรา ทั้งตี้เลยนะครับ ตี้แตกแน่นอน อุ๊ยอุ๊ย
普通も絶望もない世界、ガーデン・オブ・シャングリラ。
ยิวก่อนเอ้ย เนี่ย
我々を光をもってお導きあれ。
รอยิงแขนโอเค ยิงวงแดงปุ๊บ วนกลับมาที่ไหล่
皆の衆、答えてくれ。
ตบเหมือนเดิมนะครับ
このマイティツールズは
ทุกครั้งที่มันกระโดดก็จะหลบ หลังกำบังนะ ไหลแตกไปแล้วข้างหนึ่งนะครับ
もう入れませんかね。
เดี๋ยวรอมันโดดแล้วก็หลบหลังกำบังทำไมลิปเตอร์ไม่ หิวกำบังให้โมเดลเนียสักทีวะ เอ้ยเล็งยากฝั่งนี้ ถ้าไหล่สองข้างแตกนะครับ ก็ผมจะยิงที่ตัวแทนนะ รีโหลดรอเลย
命拾いした営業ばかりだな。
เล็งยาก
このマイティツールズは
แตกไปข้างแล้วนะครับยิง missile ไม่ได้แล้วไอ้ยิงตัวนะครับ แล้วก็ภาวนาว่าสกาเลตจะไม่เล็งที่หัวจนหัวมันแตก เดี๋ยวไหล่มันจะน่าจะงอกตอนนี้แหละไหล่งอกแล้วครับแล้วก็
このマイティツールみんなで一緒に打ってます。
มีให้ยิงเพิ่ม แต่มันน่าจะตายก่อนที่ ไหล่จะแตกอีกข้างหนึ่งนะ งั้นก็เล็งตัวไปเลยก็ได้ครับ เก็บ missile ก่อน เรียบร้อยนะครับอะไรวะเนี่ย มี missile บังด้วย
希望を失わない限り
ดูแต้มสิ
我々は負けません。
สกาเลตนะครับแน่นอนอยู่แล้ว ก็เกลือ อย่างนี้ก็คือเกลือแน่นอน เดี๋ยวมาดูซิ ว่าที่เหลือได้อะไรบ้างนะครับ
希望を失わない限り
ได้แร่โอเค
我々は負けません。
では、早速一杯やりに行くとするかね。
ก็ยังดีได้แร่มาเม็ดหนึ่งนะครับ ก็เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ